อ่ะมาถึงก็เหมือนเดิมเลย
Roos, come in. Things went to shit.
ลูส
We took refuge inside a castle,
ตอน นี้เราแย่แล้ว เราหลบอยู่ใน
but I've just been separated from Baby Eagle.
ปราสาท แต่เหมือนน้องจะหนีฉันไปอ่ะ
Say
เดี๋ยวนะ
you.
ฮัลโหล รู้ได้ยินไหม
Roos, you're breaking up. Do you read me?
สัญญาณไม่ดีเลย ได้ยินหรือเปล่า
What?
ฮัลโหลวะเอ้ยฮัลโหล ได้ยินฉันไหม
Chopper.
คอปเตอร์ อ่ะ
Damn it.
เวน เอ้ย
So much for that.
คุยไม่ได้เลย ไม่มีอะไรได้ดังใจสักที สวัสดีคนดูนะครับ เรามาที่ chapter ที่ 8 แล้วปะ map update map upload ว่ะ เอาว่ะ อะไร หลายอัพเหลือเกิน อะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีอะไรเยอะจังวะ เพชรอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันอยู่ตรงนี้วะ ตอนนี้เราไม่มีอะไรที่ต้องหานะ โอเค ไป เราไปดูกันเลยแล้วกัน แถวนี้ไม่มีของมีอะไรให้เราเลยเหรอ โอ้โห เห็นของในกระเป๋าแล้วรู้สึกโคตรถูตัวเองชิบหายเลย ทุกคนเอ้ย อ่ะ ขอเป็นลูกปืนได้ไหมครับ โอ้มีของด้วย เฮ้ย โอ้กระสุน มือนกช้างว่ะ นกช้างเลข6ทำไมผมได้ยินเสียงมันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนี้คืออะไรอะ ทุกคนจำไว้นะ ฝั่งนี้ เราต้องไปฝั่งนี้ เพราะว่ารู้สึกว่า ได้ยินเสียงเด็กปั่นจักรยานไปได้ป่าวะ อ๋อ มันอยู่ฝั่งที่น้องไป โอ้ มีกาด้วย จัดก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าเผื่อตอนเราไปมันบินหนี ตัวไหนดีวะ เฮ้ย นี่ก็ดีดีวะ ไม่หนีด้วยทุกคน เดี๋ยวกลับไปเอาของนะ อยู่นั่นแหละ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้า มีปลา สวยดิ เฮ้ย ไม่ใช้ ลูกยิงน้อยๆอยู่ หนึ่งตัว สองตัว อย่างน้อยมันก็คือเลือด <laughs> ให้เราใช้ได้ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปไหน ไอตัวใหญ่จะไปไหน แม่น่าจะมีของ drop นะที่จะสวยอย่างเงี้ย มีเปล่า ยิงเล่นซะเลย ไม่มีของ drop หมดหรือยังปลา ฮ่าฮ่า แล้วก็ยื้อชีวิตเราได้มาอีกสักพักใหญ่แหละมีปลา ถึงจะเปลืองช่องหน่อยแต่มีประโยชน์แน่นอน ไม่มีของอะไรเหรอตรงเนี้ยโอ้เศร้าใจ ไป เอา
<laughs> Having a rough day, stranger?
อ่าฮะ เออเฮ้ยหนักหนักเลยนะวันนี้
Welcome. I got something new for you.
ฉันมีของใหม่อุ้ยเราเก็บได้โอ้มีปืนนี้มาเพิ่มอีกแล้วว่ะ
We like our herbs.
เนี่ยเหรอปืนที่มันยังไม่มีขายโอ้
Heal a man, kill a man, they do it all.
โหน่าสนใจนะ แต่ผมอยากเก็บใจผมจะเก็บซื้อนี่ก่อนเว้ย
<laughs>
มันต้องได้อ่ะเออ ขอซ้อมมีดก่อนโอ้มี ตังค์ 20,000เลยเหรอ
That's good work, if I do say so myself.
reload speed เหรอเก็บไปก่อน เราหาปืนที่เราใช้ก่อนดีกว่าจำเป็น
There you are, as you wish. Came into some other bits and bobs too, mate.
เฮ้ย มันมีอะไรมาใหม่ เกาะ 18,000โอ้โหแล้วโห ลดปืนไป
What you see is what I've got.
แล้ว
Anything else I can help?
ดูก่อนนะ
Come
ขอดูสมบัติตัวเองก่อนแป๊บนึงมีอะไรให้เราโอ้เรามีอยู่หวังว่าจะพอ18,000นะ มันสามารถ ใส่ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้โอเค
back. Welcome.
กุญแจ dungeon key ก็ขายได้เว้ยโอ้โห
Ruby's all rubbish. It makes no difference.
เอ้าอันนี้มันเป็น quest เหรอ
The price, well,
โอเค
that's... This is what I'm talking about. <laughs> Fine work.
โอเค
<laughs> I knew I could count on you.
เอา ได้จริงด้วยโอ้โหได้3 spinel อ่ะ
Will that be all then?
26แล้วคาดิกซี่เราจะซื้อนี้ได้
Save up. Then
โอเคเราซื้อเกาะกันเลย
we can talk. Don't worry. I offer repair services as well.
โอ้ไม่ใช้อันนี้ไม่ใช้ อันนี้ปืนพกมันมีให้เราเลือกเยอะจังวะมันจะหมดแล้วทุกคน
Why not try your hand at... Don't get yourself killed now. <laughs>
ขอ ครับอะไรได้ไหมไม่ได้เลย โอเค แล้วก็ยัง ไม่มีอะไรเลยอย่างน้อยก็มีเกาะแล้วอย่างหนึ่ง ปืนนี้ก็ พกเก็บไว้ก็ดีไป อ๋อเจอที่ save ขอ save แป๊บ save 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 ตึ๊ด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  ไม่ใช่อันนี้อ๋อเลดไนหรือว่าเราจะเอาเลดไนมาขายดีวะเราไม่ได้ใช้แล้วอะ เออน่า เอามาเดี๋ยวก่อนนะงั้นเอาเก็บไปก่อนเอาเลดไนออกมา ไหนๆก็ไหนละ
Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger.
ขายไปเลยแล้วกันเลดไนโอ้โห
A deal well struck. Come back anytime.
เดี๋ยวเราก็เอาปืนมา แล้วเราก็เอาปืนกระบอกเดิมเรามา แค่นี้เราก็มีตังค์เพิ่มแล้ว
Welcome.
อัปเกรดอะไรดี
If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit.
ใจจริงอยากอัปเดต snipe นะมันน่าจะแรง ปืนนี้หรอโหแต่ปืนนี้มันแพงมากเลยว่ะ 8,000 อ่ะไปก่อนเลย
Dazzled, are you? <laughs> Our craftsmanship demands no less.
หรือจะ snipe ดีวะโอ้ snipe 30,000
Come back when you can actually pay.
อ่ะแม็กก็ได้
Try that on for size.
เหลือ 12,000 เอาปืนพกให้มันตันไปเลย
We're starting to get an idea of your tastes.
เดี๋ยวผมจะกลับไป
Don't get yourself killed now.
แล้วครั บ
<laughs>
อ่าฮะทางต่อไปเราก็น่าจะไปทางนี้แหละ พอไปไม่ได้โอเค โอ้ได้ตังค์โอ้โหสวยดิ ทำไมภาพมันดูแปลกๆวะ ทำไมงวดนี้มาไม่เห็นมันเสียงอ๋อมันชาบูอยู่ข้างในเหรอ เฮ้ยโดดเซฟว่ะทุกคน No good
Won't open.
อ้าววัดออนเพนมารอบนี้ อะไรกันเนี่ย
This is messed up.
นี่มันยุ่งเหยิงกันไปใหญ่แล้วนะไอ้พวกนี้มันเลอะเทอะ ใช่ลีออนแม่งเลอะเทอะไอ้พวกเนี้ย ต้องผ่านทางนี้ว่ะทางนี้เป็นทาง quest ซะด้วย เราสามารถฆ่ามันได้ไหมขอลองนะ ไม่ได้อ๋อเป็นศพเลยที่นอนตายแล้วโอเค โอ้ มันกำลังสวดอวยพรอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ ใช่ปะถ้าเราโดดลงไป ก็น่าจะไปทาง quest หลักพอดีโอเค ทางนี้ไปไม่ได้ <sighs> ทุกคนเอ้ย จะมูจะจ่าวะเนี่ย ครับ มีโน้ตเดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยวเผื่ออ่านปุ๊บแล้วมัน บุ้มบัมบุ้มบัมมา ดูของก่อน ไม่มีอะไรแล้วนะ อะไรเนี่ย เสียงแห่งความชั่วร้ายสถิตอยู่ในเปลวไฟ นำพาดวงวิญญาณ ที่น่าสงสารไปสู่การช่วยเหลือมอบแสง ไฟสีแดง ให้ถูกที่แล้วเราก็จะเป็นทางไปต่อ ก็อ๋อน่าจะ เอาไหนวะนี่เหรออันนี้คือแสงอันนี้หรือเปล่าวะ ก็ถ้าอ๋อคือเราต้องไปเอาจากโอ้มันกำลังชาบูกันโอเค เข้าเฟรมดีๆนะเขาแบบนัดเดียวพอ เจ้า
Sorry to interrupt.
เรียบร้อยปะ โอ้ยขอโทษโอ้ย โอ้ยเอ้ยอย่า จังหวะนี้ โอ้ยพวกนี้มันบ้ากันไปแล้วไม่เป็นไรโอ้มาดิ โอ้ยเอ้ามันอะไรอะ โอ้ยมันระเบิดตัวเองได้โอ้โห ต้องใช้มีดอีกแล้วเมื่อกี้มันคืออะไรอะไอ ตัวแดงมันทำเหรอหรือไงไปดิสงสัยผมว่าน่าจะเป็น โวริยาฉัน นี่โวริยา โวริยานี่เอาสตีนกูไปกิน <laughs> ออกไปไกลฉันโอ้มีธนูด้วยเหรอเอาดิ ดันไปดันไปดันไปไม่เป็นไร ไม่ใช้มีดหรอกตัวจริงเขาไม่ใช้มีดไอ้น้อง ร้อย หมดยัง เฮ้ยทำไมมันตายยากจังอะตัวเนี้ย เอาโจทย์ตัวนี้ไม่ได้เลย โอ้นี่ไงเกาะมันกัน damage เอา เดี๋ยวได้ลุกหมด โอ้ โอ้โอ้ยตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยปลาช่วยลูกด้วย เอาเรามาเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าตัวธนูอะอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันยิงอยู่แถวเนี้ย เจอพอดีตัวธนู อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมไอ้บ้านี่ ฟันไปเลยถึงที ขอโทษครับ โอ้ยไฟไฟไฟใจเย็น I hear star ลูกปืนโอ้โหมาแล้วตัวนี้แหละโอ้ ตายไปหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราน่าจะคาบลูกกระสุนได้บ้างแล้วแหละขอคาบหน่อยครับ แทนกันมา อันนี้ครับได้ปะ อ๋อยังโอเค โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย เพลินไปหมดเพลินไปหมดโอเค ไอ้ตัวนี้คือโอ้ยโอ้โห เกาะจะหมดแล้วยิงไม่หยุดเลยอุตส่าห์ไว้ชีวิตนะไอ้ตัวธนูเนี่ย ไอ้ตัวนั้นก็มาไม่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยปลาลูกพ่อ ขออนุญาตหน่อยโอ้ยโอ้ยโดน มึนโอ้ยเกาะก็จะพังแล้วอีออนบอก รู้แล้วก็อยากให้โอ้โหเหลือไม่กี่ตัวแล้วนี่ว่า ล้อฝั่งนี้ดีกว่าล้อฝั่งนี้ โอเคตายทีตัวนี้ มันก็อุ๊ยเอ้าไปไหนวะเนี่ย ตัวนี้อะโอเค ตัวนี้ก่อนเลย โอเค ถ้าตัวนี้หมดก็ไม่เท่าไหร่แล้วมา3 นัดน่าจะได้ตัวหนึ่งพอดี 2 3เอ้าไม่ตายเหรอ หงายท้องหงายไส้ไปดิ ตาด่างอย่ามายุ่งเอายัง เดี๋ยว ร้อยโอ้โหโอเค โอ้โหตื่นเต้นดีว่ะ รู้หมดแล้ว <laughs> ครับรู้ก่อน ตรงนี้มันใช้ยากนะไอ้ถังแดงตรงเนี้ย อันนี้คืออะไรอะเนี่ย อ๋อมันให้เรามาข้างบนนี้แล้วก็โอเคไม่เป็นไร เลยไปแล้วเลยไปแล้วหมดเวลา ใส่ลูก อ๋อผมเข้าใจแล้ว อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าเผื่อมีของ อันนี้คือทางลงไปข้างล่างอ๋อโอ้โหมีถังน้ำมันนี่ว่าเราไม่เห็น ไม่เป็นไร ถือว่าไม่ผิด โอ้ได้ yellow diamond ด้วยว่ะ ตรงนี้ มีอะไรเปล่า ในห้องนี้อ๋อมีไอ้นั่นอยู่ อยู่ข้างบนเหรอ อ๋อเนี่ย จะหมดแล้วมั้งของตรงนี้ โอ้ อยากได้ของอยากได้ของดีนะเราเอาปลามาแต่เกาะเราพังแล้วว่ะเราต้องไป หาอีพ่อค้าเพื่อไปซ่อมเกาะนะผมว่า gunpowder อีกสวยดิครับเลย เอานี่ก่อน เราต้องการลูกปืนพกโคตรเยอะ ที่เห็นกล่องนี่ไงกล่อง โอ้สวยงาม แล้วเมื่อกี้ได้ของมาเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผม รักชีวิตตัวเองว่ะขอกลับไป ซ่อมเกาะก่อน <laughs> จะได้เกาะคือทางไปต่อของเราโอเค ไม่ใช่เอ้าต้องไปเอาน้องมาเห รอ
Won't open.
โอเค ทางไหนวะเมื่อกี้เราไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ วะ เอ้าโผล่ไปไหนวะเนี่ย ตรงนี้มีเพชรเดี๋ยวนะ อืม อืม เอ้าแล้วเมื่อกี้เรามาทางถูกป่าวะเนี่ยอันนี้มันก็ทางไปต่อเหมือนกันอ๋อถูกแล้วถูกแล้ว เราจะมาเจออัศวินแล้วเปิดห้องต้องไปทางนี้โอเค แมกนัมว่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปเลข5ดีกว่าส่วนใหญ่ปกติระเบิดเราไม่ค่อยได้กดใช้ตัวเลขอยู่แล้ว โอเค มีโอ้ยข้างหน้ามีเพชร2อันกับอะไรไม่รู้ เอาละ คัดซีน หน้าต่างเปิดคืออะไร
You can stop right there,
คุณหยุด อยู่ตรงนั้นเลยนะ
Leon.
ลีออน เอ้า
Wouldn't make me use this,
คงไม่อยากให้ฉันยิงคุณใช่ไหม
would you?
Well, after 6 years, that is one hell of a greeting,
ผ่านมา ตั้ง 6 ปี น่าถือเป็นคำทักทายที่ยอดเยี่ยม
Ada.
เอดา
You don't seem surprised.
ดูคุณไม่แปลกใจเลยนะ
Interesting.
น่าสนใจจริงๆโอ้โหมีโชว์ลีลา โชว์ลีลา โอ้โห
Try using knives next time.
ครั้งหน้าลองใช้ มีดดูนะ
Better for close encounters.
ระยะประชิดเห็นผล กว่า
Not a bad move.
ไม่เลวเลยนะ
Very smooth.
ดูผิว มาก
So who are you working for this time?
แล้วคราวนี้คุณทำงานให้ใคร
Oh, Leon. You know I don't work in town.
โอ้ลีออน นายก็รู้ฉันทำงาน อย่างเดียวไม่พูดเยอะ นี่ แอคขี้ผายเลยวะ
Leave the girl. She's lost no matter what.
ปล่อยเด็กคนนั้น ไปเถอะ
You walk away now,
ยังไงก็ต้องเสียเธอ ไป
and who knows?
แล้วคุณก็ไป ซะตอนนี้
Maybe you'll live to meet me again.
ใครจะไป รู้ล่ะ
And then I might get you that greeting you were looking for.
ไม่แน่นายอาจจะรอดชีวิตแล้วมาเจอฉันอีก
You think I'm gonna give up that easy?
แล้วเดี๋ยวฉันจะทักทายแ
Right.
บที่นายอยากให้ทัก
How about we continue this discussion another time?
ไว้เรามาคุยกันเรื่องนี้ทีหลังดีไหม เอาวะ ไปแล้วเหรอ เจอแป๊บเดียวไปแล้ว โอ้ย มีส่งยิ้มนิดน้อย ใส่คิดถึงว่ะ
Last person I thought I'd run to here.
เป็นคนสุดท้ายที่คิดว่าจะเจอเลยนะเนี่ย เอาว่ะ แอบคู่จิ้นนิดหน่อยด้วยทุกคน ดูเหมือน เอาละ เราต้องไปทางนี้เหรอ
Looks like a trick door.
ดูเหมือนจะเป็นประตูกลนะ โอ้ รูบี้ อุ้ย ห้องนี้เพชรเยอะจังวะ เพชร เก็บซะหน่อย เดี๋ยวนะ โล่ตรงนี้หรือเปล่า ที่มัน อันนั้นมันก็หน้าตาสัญลักษณ์คล้ายๆกันนะ นู่นก็ใช่ปะ เอาละ ตรงนี้มีเขาวัวด้วย เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีแผ่นอะไรให้เราเก็บด้วย เนี่ย สโตนดี อะไรเนี่ย นี่คือทางที่เรามาเมื่อกี้ โอเค ก็เก็บก่อนแล้วกัน กุญแจก็เหรอ เรายังไม่เจอกุญแจเปิดประตูเลยว่ะ อันนี้อะไร โอ้ นาฬิกา น่าจะแพง มันยังเหลือหินอีกนี่ อีก2ก้อน 3ก้อน ใช่ปะ อยู่ตรงไหนวะ ข้างหน้าตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ โซน C แล้วก็เหลือตรงนู้นอีกก้อนหนึ่ง ตรงไหนวะ ตรงนี้ หน้าไฟเนี่ยเหรอ ใช่ปะ อ๋อ เนี่ย โอเค ก็ครบหมดแล้ว ฉันยังไม่เจอกุญแจเปิดอันนี้เลย มันมีทั้งหมดกี่อันนะ 4 อันเหรอ มันไม่เห็นมีพวกไพ่อะไรเลยวะ ใส่ไปแล้วกัน อ๋อ มันเลือกไม่ได้ด้วยเหรอ โอเค ดาบ ดาบ อัศวินเกาะ ดาบ ถูกไหม อ้าว ถูก โอเค เฮ้ย
That should do it.
สิ่งที่ควรทำ นี่แหละ เอาว่ะ เราเจอหนูว่ะทุกคน หน
All right.
ู
Need to find Ashley.
alright ตอนนี้เราต้องหาแอลลี่ก่อน ดูแล้ว ก่อนจะหาเราต้อง อาชา อาชา โอ้ย อันนี้วิ่งหนีอะ วิ่งหนีอะ โอ้ เพื่อมันเป็น quest เอาไปก่อนเลย ทีเดียว เฮ้ย ไอ้นี่นี่ อยากใช้ปืนยิงนะ แต่ ใครมันวางอยู่ห้องนู้นวะ เดี๋ยวขอเคลียร์ก็หนูตรงนี้ก่อน มองหน้าเหรอ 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 ไหนแล้ววะ เอามันไปไหนแล้ววะ ไวดีจริงๆ ไอ้หนู เอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ เรียบร้อย เอาไว้ก่อน ไป เอ้า เฮ้ย เอ้า ทำไมมัน <laughs> ตัวที่2เหรอ ทำไมมี2ตัวเหรอพวกพี่ เฮ้ย ถ้า2ตัวก็ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หนูผีอยู่เนี่ย หลอกกูแล้วเนี่ย เอ้า จบไป 2ตัว อย่าบอกเมื่อกี้ไม่ตายหรือเปล่าวะ ตายไหม โอเค ตาย ฆ่าไปแล้ว 2ศพ โอ้โห โหลดแล้ว โหลดเซฟ อะไรเนี่ย โอ้ย ดูหัวมันยึกยือว่ะทุกคน อลูมินาดอสเหรอ ตายแล้ว ได้ยินเสียงสัญญาณผ่าน ผู้เข้ามาก้อนหินกลายเป็นก้อนกรวด กำแพงปราสาทก็พังทลาย มองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนกลับกลายเป็นสีแดง แม่น้ำแห่งสายเลือดไหลลงทะเล ลูกแกะจงสละชีวิตและเลือดของเจ้าเพื่อชดใช้บาปของตัวเอง เอาล่ะ แต่พอดีเราเป็นคนดีอะดิ คงไม่ต้องชดใช้อะเนาะ ทางผ่านมา ทางนี้ทาง อุ้ยเดี๋ยว อ๋อ นั่นคือตู้เพชรที่มันต้องหากุญแจมาเปิด ยินเสียงอะไรงุงงิงงุงงิงงุงงิงข้างหน้า ในห้องนี้ไม่มีของอะไรเราแล้วใช่ปะเฮ้ย
Oh, great.
โอ้แจ๋ว หรือว่าเราเจอปรสิตอีกตัวนึงแล้วเหรอ ที่เราไปอ่านน่ะ ไอตัวที่มันอาศัยอยู่ในร่างแล้ว เพื่อแบบคอยยึดร่าง มันเข้าไปทางนี้ป่ะ อะจ๊ะ ทางนี้ไม่มีอะไร โอเค ไม่มีอะไรไม่ว่า เอ้า small tree โอเค ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวผมมา ไปดีกว่า ไปก่อน เผื่อไม่ได้วนกลับมา รีบไปเปิด รีบไปเปิด ขออนุญาตไปเปิดตู้ครับ ไหนวะ ตู้ไหนวะ ตู้นู้น ตู้แรกของการเปิด ในปราสาทนาฬิกา โอเค
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm